อ้าวมาแล้วมาแล้วพี่น้องครับเช้านี้กับครัวแม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องครับผม สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ
กิ้นข้าวเด้อ อาหารจานด่วน
อาหารจานด่วนแล้วพี่น้องครับมื้อนี้
เก่าๆเดิมๆ
มื้อนี้
เซ้ง
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับพี่น้อง
ตุ่มไข่ วันนี้กินข้าวกินข้าวเหนียว
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้ยอุ่นแล้วก็อุ่นอีกข้าวก็ได้
อืม
บ่มีผู้กินนำ มื้อนี้เพื่อนสาวบ่ลงมาเลยมื้อนี้ มาเด้อ ต้มไข่เป็ดพี่น้องค่ะ อืมแซ่บอยู่ นี่อันนี้บ้านเฮ็ดหลาย หมกหน่อไม้ แล้วก็ใส่ ตับปูแว่ไว้
อืม
เพราะว่า มันทำเยอะ แล้วก็กินไม่หมดแล้วก็แช่ไว้ แต่แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง อืม อร่อยเหมือนเดิม อืม อืมสุดยอด แซ่บๆ มากินน้ำกันพี่น้องค่ะมา กินด้วยกันค่ะ อันนี้แก้วแก้วแก้ว ต้มไข่เป็ดมันแซ่บเด้มันบ่คือไข่อันไก่ เข้ามาเลย
แต่ว่า <coughs> เห็นคุณนายแม่ไม่ได้ต้มไข่ได้เลยไข่เป็ดพี่น้อง
อืม
ไม่เห็นต้มได้เลยเอาไปใส่ตรงไหนนะ สุกเฉยว่ะเอาไปไว้ตรงข้าวเหนียว <laughs> เออสูตรใหม่
เวลาเขาหนึ่งเข่าเขาเอาไปยัดใส่น้ำเข่า
อืม
เขาเรียกนึ่ง
นึ่งเหรอไม่ต้องใส่น้ำได้เลยใส่ตรงข้าวนะสุกได้เลย
อืม ใช่ ใช่
สวยด้วยครับเนี่ย
จับเฉย
อืม
ได้ที่เก่า อันนี้ถึงไม่ได้กินก็กินนี่ก็เอาพี่น้อง มื้อนี้เบอร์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 ไปทางไหนบุมัน
หืม ไปทางไหนครับมื้อนี้ครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีโปรแกรมอยู่เนาะ
อืม ลุงตู่ไม่ได้ออกไปถ่าย คลิปเหรอ
ไปเหมือนเดิมนะครับ
อืม เดี๋ยวค่อยเสร็จแล้วค่อยไปเด้อ
อืม
อืมเอ้า
อะไร
รถบัสเขาออกหรือยัง
รถบัสน่าจะว่าจะออกวันนี้ได้รถบัสนะครับ แต่ยังไม่รู้เวลาออกคนบอกถามเขาเมื่อวานนะครับ
ไม่ไม่เข้าออกหรอบ่
อืม เดินทาง งานวันแรกครับเลยเนาะวันที่ห้าวันนี้
อืม อืม
อยู่ชัยภูมิ รถบัส ปาอำนาจวันนี้ออกงานวันแรกวันนี้ครับพี่น้อง
ค่ะ อวยพรให้แล้ว
อืม
โชเฟอร์มาโทรมาขอพร
อืม
โชเฟอร์เบิ้มโทรมาขอพรจากแม่
ครับ อืม
ขอพรให้ลูกด้วยอืมก็เลยให้พรเข้าไปแล้ว
ครับ <coughs>
ทุกชีวิตทุกดวงใจในทีมงานหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้ ประเดิมงานแรกมันมานี่เฮงรวยปังๆครับ
อืมออกงานแรกก็ให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกทุกชีวิตทุกดวงใจ ปลอดภัยทุกเส้นทาง
สรุป สรุปแล้วใครไปนั่งด้วยไปนะครับคนอะไรสรุปแล้วประเภท
อ่า ก็มี ของอ่ะ รถคันของอ่ะตามหน้าก็คือ ให้นักดนตรี
อืม
นักดนตรีไปนั่ง
เฉพาะอาจารย์นักดนตรีอย่างเดียว
ค่ะเฉพาะอาจารย์นักดนตรี
ครับ
เรียบร้อยแล้วเขาจัดไป
โอ้ก็จะน้อยแท้ นักดนตรีมีสิบห้าคนเองเนี่ย
อืม อืม มันถ้ามันไม่เต็มเขาก็จะจัดพวกเอ่อศิลปินนี่แหละ
อ๋อศิลปินเนาะเออให้
ใช่ใช่
ส่วนมากผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ยเขาจะไม่ให้มั่วกันนะครับ
อืม
คือแดนเซอร์คือแดนเซอร์
อืม
ศิลปินก็คือศิลปิน
มันไม่พอไง
อืมตลกก็คือตลกเสริมเข้าไปครับ
มันน้อยมันน้อยบางทีเขาจะจัดมาใส่กันก็ได้พวก ศิลปินที่เขาไม่มีรถส่วนตัวน่ะนะ
อืม
อืม ก็ดูไปก่อน
ครับ
เรายังไม่รู้ต้องถามโชเฟอร์ ขออย่างเดียวให้อยู่รอดปลอดภัย
อืม
ไปไหนมาไหนให้อยู่รอดปลอดภัยทุกเส้นทางแล้วก็ให้ร่ำให้รวยให้ ได้เงินล้านหลายๆล้าน เงินแสนเงินล้านไหลมาเทมา สมบัติเงินทอง <coughs> โอ้มีแต่ไก่พี่น้องซื้อเต็มซื้ออันยัดตู้ไว้อยู่มีแต่เมนูไก่เพราะว่าเดี๋ยวของมากินเนี่ย
อืม ของทะเลก็ไม่ค่อยชอบทะเลพวกกุ้งพวกปลาหมึกเนี่ย
กุ้งไม่ค่อยชอบ
อืม
อยู่นั่นมันก็มีไก่ยอเหลืออยู่
อืม
ไก่ยอก็จะตำนั่นแหละ ตำเหมือนเดิม กินข้าวเหนียวมันอิ่มเร็วเลยพี่น้องอืม
เนาะมันแน่นมันแน่น
อืม มันอิ่มเร็ว
ไม่เหมือนข้าวเจ้า
มันคือจากข้าวเจ้า
อิ่มแน่นครับ
อืม
กินข้าวคนเดียวอีกแล้วครับนะครับ อืม
กินข้าวคนเดียวอีกแล้ว จำแจ้วครับพี่น้องสมัยเก่าเป็นศิลผู้เฒ่า
ง่ายๆครับ
อืม ผู้ใดตัดเนี่ยพญาสั้นบ่
ไม่สั้น เก่งนี่แหละครับอายุแปดสิบกว่าปีเลยนะโอ้ยตัดหญ้าได้เสย
อืม อืม แล้วก็เป็นผู้เฒ่าแบบสมัยเก่า อืม ผู้เฒ่ามักจังซี่ล่ะมักคุย คุยแบบ กินแบบบ้านๆนะพี่น้องจังซี่นะคุยนะ
ครับ เมื่อวานไปนะครับไปกินแกงเห็ดละโงกแซ่บบ่ครับเมื่อวานนะครับ
แซ่บ อืมแซ่บอยู่
เห็ดละโงกเห็ดร่วมครับเมื่อวานเนี่ยพยาบาล
เมื่อวานแม่ครัวแกง อร่อยอยู่
อืม
ถือขิงอยู่
หืม
ถือขิงอยู่
แม่นบ่
อืม งวดก่อนนะมันไม่นัว
รู้ไหมว่าใครเกียง
อืม
รู้ไหมว่าใครเกียง
จักเหรอเพื่อนบ้านบอก <laughs> เออ
พยาบาล <laughs> พยาบาลกับคุณนายพรสองคนละเกียง
อืมนึกว่าแม่ครัว
อ่า
เออโอเคอยู่
เห็นเดินไปเอาน้ำเอาน้ำปลาร้าปากแดงมาอยู่นี่
อร่อยมาก <coughs> รสชาติโอเคเลย
หมกนะก็คุณแม่กินไม่ได้เนาะหมกมันใส่หมูเนาะอันนั้นอันนั้นกะพยาบาลนะทำเนี่ย
อืมหมกใส่หมูเนาะ อืม เพิ่นว่า หมกใส่ใบยอพะนะ
ทั้งใบยอทั้งใบตองรวมกัน
อืม ข้อยก็บ่กินแล้วเนาะ
ครับ
ข้อยก็ซิมอันนี้อยู่แล้วนะ
ก็มันก็คล้ายๆกันกับของคุณแม่นะครับแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นมันมันว่ามันมีมันมัน
คล้ายๆกัน ผิดแต่หมูผิดแต่หมูกับไก่เนาะ
ครับมันมันครับมันเป็นหมู
อืม อืม
ชิมมึงหมู่บ้านนะครับ
บอก
ครับ
แต่ไม่นัวเท่าไหร่ใช่ไหม
ในสู้อันนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหม <laughs> อันนี้ลุงตู่ก็แบ่งไป
อืมนัว ครับ
แบ่งไปแล้วก็ <coughs> ถ้ากินไม่หมดก็
หน้ากากแบกให้หน้ากากได้ยังเนี่ย
ให้แล้วแต่เมื่อวานนี้
อืม
อันนี้ถ้าถ้ามันไม่หมดก็ใส่กล่องไว้เหมือนเดิม
ครับ
แช่ตู้ไว้
ครับ
ก็อร่อยเหมือนเดิม ลุงตู่แบ่งเราแล้วก็ใส่กล่องไว้เหมือนเดิม กินจังซี่มันก็แล้วขาบดิ
อืม
<coughs> มันก็แล้วขาบแล้วเครือ
กินพอไม่ให้มันหิวเนาะ
แม่น
เพราะว่าอะไรแต่อะไรมันก็พอมันร่างกายครับ
ปกติธรรมดา
อายุเยอะแล้วครับ
เพิ่นมาให้กินคันกินตอนเช้าเนี่ยให้มีอาหารที่อ่ะ ที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าจะไปกินมาม่าไปกิน ลูกชิ้นเนี่ยไม่เอา มันต้องมีข้าว
ให้เราคุณแม่มีอาหารเสริมนะครับตื่นมาเทใส่ขวดแล้วครับ <laughs> เอาโอเคครับคุณนายแม่ครับ
อืม <laughs> ครับ
แซ่บๆมาได้พี่น้อง
เบิ่งแล้วกดให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูด มันเป็นช่องครัวลำเพลินที่ว่า ตื่นมาแล้วก็ทำอาหารเช้าแลงเย็นทำอาหาร
อืม
มันเป็นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะกิจวัตรประจำวัน
ครับ
<coughs> ให้พี่น้อง เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดช่องครัวลำเพลินให้คุณนายแม่ โพดโพบักม่วบักแตงจวดจาดฟาดบุ่มน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เอาคลิปนี้เบิ่งเบิ่งซ้ำนี่คลิปหน้าเขาจะมาเบิ่งกันไหมว่าความเคลื่อนไหวของคุณนายแม่แต่ละวันจะทำอะไรบ้างขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ